สวัสดีค่ะพี่นก
ครับพี่นกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่นกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
โอเคไหมคะพี่นก
โอเคไหมพี่ พี่นก พี่นกวันนี้โอเคไหมครับพี่
วันไหนครับอัยการนัดฟังคำสั่ง วันนี้เครียดไหมคะ โอเคครับ
โอเคครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบนะครับ ว่าวันนี้สำนักงานคดีอาญา สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย ก็ได้รับสำนวนนะครับจากสน.บางเขนนะครับ โดย ในคดีระหว่างนายวัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนาเป็นผู้กล่าวหา แล้วก็นางสาวอุษณีหรือนก วัฒฐานะนะครับผู้ต้องหาในข้อหาหมิ่นประมาท ผู้อื่นโดยการโฆษณานะครับ เหตุเรื่องนี้ก็เกิดเมื่อประมาณ เดือนมีนาคม 2564 นี้นะครับ นะ บัดนี้พนักงานสอบสวนเขาก็ได้ทำการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมทั้งสำนวน มาส่งมอบให้พนักงานอัยการในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ยัง ไม่ได้มีคำสั่งอะไรหรอกนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคงจะต้องตรวจพิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนซะก่อน ก็จึงจะมีคำสั่ง เราก็ได้นัด ให้ผู้ต้องหามารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่22 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อฟังคำสั่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปโดยไม่ต้องมีประกัน นะครับ นะ
คดีนี้มีความซับซ้อนไหมครับหรือว่าจะนัดฟ้องได้
ส่วน ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายหรอกครับนะฮะมันก็ข้อหามันก็เป็นเรื่องของการ หมิ่นประมาท โดยการโฆษณาน่ะก็ไปลงข้อความ
จัดแจม
ในสื่อ ในโซเชียลนะครับเนาะ แล้วก็ข้อความดังกล่าวเนี่ยทางผู้เสียหายเขาก็ อ้างว่าข้อความนั้นทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับส่วนรายละเอียด ในเนื้อหาของคดีตอนนี้ผมก็คงยังจะ แถลงให้ท่านสื่อมวลชนทราบไม่ได้เนาะ ก็ต้องให้ทางพนักงานอัยการเจ้าของสำนวนเขาพิจารณาให้เสร็จสิ้นซะก่อน นะครับ
ในช่วงระหว่างนี้ครับก่อนถึงวันที่
นะ
22 เนี่ยครับคุณนกอุษณีย์กับจักรจันทร์มีโอกาสที่จะไกล่เกลี่ยหรือจะยอมความกันแบบเดิมได้ไหม
มีครับ ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเป็นความผิดยอมความได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทาง ผู้ต้องหากับผู้เสียหายเนี่ยเขาได้มีโอกาสคุยกันปรับความเข้าใจกัน ทางผู้เสียหายก็สามารถที่จะถอนคำร้องทุกข์ได้เสมอแม้ว่าจะฟ้องศาลไปแล้วก็ตาม นะครับ จนกว่านู่นแหละจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนั่นแหละเขาก็ยังมีโอกาสที่เจรจากันได้ตลอด นะครับ ก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านสื่อมวลชนเป็นสื่อกลางให้ทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาส มานัดคุยกันปรับความเข้าใจกัน นะครับ คดีมันก็จะได้ไม่ลกลงลกศาล
ทางผู้ต้องหาได้ยื่นขอความเป็นธรรมไหมครับ
ยังในวันนี้ยัง นะครับแต่ว่าเขาก็มีโอกาสที่จะยื่นเข้ามานั่นแหละ นะครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนอีกรอบนะครับ มีข้อมูลจะเรียนเพิ่มเติม เมื่อตอนเช้าที่ได้ร่วมกับท่านโฆษกแถลงไปเนี่ย เป็นกรณีของคุณนกอุษณีย์ ทีนี้มันก็มีส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือของคุณอาบีใช่ไหมครับที่เป็นผู้จัดการ คดีนั้นเนี่ยทางสน.บางเขนเนี่ยแยกส่งไปที่พนักงานอัยการ ฝ่ายคดีพิเศษแขวงดอนเมือง นะครับอยู่ที่อาคารแจ้งวัฒนะ ถามว่าทำไมถึงแยกเป็นสองสำนวนที่แยกสองสำนวนเพราะอัตราโทษมันต่างกันกรณีของทางคุณนกอุษณีย์เนี่ย เป็นการถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา ซึ่งอัตราโทษมันอยู่ในเกินอำนาจศาลแขวงก็คือปรับมันเกิน 60,000 บาทก็มาส่งที่อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 5ส่วนของอาบีผู้จัดการนั้นเป็นการกล่าวหาในเรื่องหมิ่นประมาทธรรมดานะครับซึ่งอัตราโทษ อยู่ในอำนาจศาลแขวงคือจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทเขาก็แยกไปส่งที่แขวง คดีดังกล่าวเนี่ยนะครับ พนักงานอัยการรับไว้เลื่อน ไปฟังคำสั่งในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา แล้วก็สำนวนดังกล่าวมีการตรวจพิจารณาสำนวนไปบ้างแล้วโดยมีการสั่งสอบสวนเพิ่มเติม ให้ไปสอบพยานบางส่วนที่มีการกล่าวหาแต่ยังไม่มีการสอบนะครับ ในรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเนี่ยมันเป็นเนื้อหาในคดีแต่ว่ามีประเด็นเนี่ยนอกจากเลื่อนไปฟังคำสั่งวันที่ 10 แล้วเนี่ยยังมีการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อให้สำนวนสมบูรณ์ด้วยนะครับรายละเอียดที่ได้รับ การแจ้งจากอัยการพิเศษฝ่ายคดี พิเศษแขวงดอนเมืองเนี่ยแจ้งมาเพิ่มเติมคือก็เลยนัดพี่น้องสื่อมวลชนให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ครับ
ครับ
ทางฝั่งนู้นเองเนี่ยฮะที่ของ อาบี เองเนี่ยครับมีการกล่าวในชั้นอัยการไหมว่าจะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆกับทาง ฝั่งของจักรจันทร์ด้วย
ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยนะครับทางงานโฆษกไม่ได้ข้อมูลแต่ว่า หลักการก็อยู่ภายใต้หลักการเดียวกันที่ทางท่านโฆษกได้ให้ข้อมูลไปเมื่อแถลงข่าวตอนเช้าว่า คดีทั้งหลายเหล่านี้เป็นคดีที่ภาษากฎหมายเรียกว่าเป็นอาญาส่วนตัวหรือเป็นอาญาที่ยอมความได้ ถ้าสองฝ่ายสามารถเจรจากันนะครับไม่ติดใจเอาความกันหรือเข้าใจกันเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะขอยุติการดำเนินคดีได้ทั้งชั้นพนักงานอัยการ หรือชั้นศาลอย่างที่ทางท่านโฆษกได้นำเรียนไปแล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องของคู่ความสมัครใจที่จะคุยกัน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยได้แต่แนะนำข้อกฎหมายว่ามันดำเนินการได้แต่เราจะไม่ไปบอกว่าบังคับว่าต้องเจรจากันนะอะไรยังไงแต่เราชี้ช่องว่า กระบวนการทางกฎหมายเปิดโอกาสให้คู่ความเนี่ยสามารถคุยกันได้เสมอนะครับถ้าเข้าใจกันดีแล้วพอใจในการดำเนินการตามฝ่ายที่เสียหายประสงค์มันก็สามารถยุติได้ ถ้า ได้ข้อยุติงั้นมาแจ้งกับอัยการอัยการก็จะสั่งยุติเรื่องให้นะครับถ้าหากไปเจรจาในชั้นศาลศาลก็จะสามารถมีกระบวนการของจำหน่ายคดีในชั้นศาลได้นะครับก็เรียนข้อมูลเพิ่มเติมประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว
ท่านคะในส่วนของนกอะค่ะคดีของนกมีโทษหนักแค่ไหนอะคะ
คดีของคุณนกอะ
คดีของนกคือจะมี
ของคุณนกอัตราโทษที่กฎหมายเขียนไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น328นะครับหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาเนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทจริงๆแล้วอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปกติอยู่ในอำนาจศาลแขวง แต่ว่าบังเอิญว่าโทษปรับมันเกิน 60,000 พอเกิน 60,000 ไปเป็นหลักแสนเนี่ยมันเกินอำนาจศาลแขวงก็ต้องมาส่งที่นี่ นะครับต่างกันตรงที่ว่าส่ง2ที่ต่างกันเพียงว่าในส่วนของ อาบี เนี่ยเป็น หมิ่นประมาทผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326นะครับอยู่อำนาจศาลแขวงแต่พอเติมด้วยการโฆษณาเป็น328พับก็จะมาที่นี่ทันทีเพราะโทษปรับมันจะเกิน ประมาณนี้ครับ โอเคในส่วนของนกอุษณีมาฟังคำสั่ง22กรกฎาคมแต่ส่วนของ อาบี เป็นวันที่10สิงหาที่แขวงดอนเมืองนะครับยังไงทางงานโฆษกก็จะตามเรื่องแล้วมาแถลงให้ทราบนะครับโอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
บอกอยากบอกนกว่าสู้ๆนะคะ คนดีผีคุ้มค่ะ ผีไม่เห็นคนก็เห็นค่ะ
อืม
แล้วก็ชาวบ้าน
ก็
เขาที่เขาไม่ได้มาเขาก็ฝากให้กำลังใจมาด้วยค่ะ
ก็คือเรามองว่ายังไงคะสิ่งที่เขาทำ
เรามองว่าเป็นการ รักเพื่อนเนาะ
อ่า
เขารักเพื่อน
ก็คือเราตีเจตนาของนกว่าเป็นการรักสิ่งที่ทำลงไปคือเป็นการรักเพื่อน
อ่า ไม่ได้เจตนาให้ไม่แบบให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรแบบนั้นเนาะ
ไม่เขาจากที่เห็นเขาไปทำบุญทำอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนดีมากคนหนึ่ง ชาวบ้านเขา คือเขาเป็นกันเองอ่ะแบบไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไร นกไม่หยิ่งเลยแล้วก็ มาทำบุญบ่อยแล้วก็ทำสังฆทานอะไรพวกเนี้ยถวาย ไตรก็ถวายชื่อ ให้เพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าในทางของคดีอะค่ะ ถ้าจะมีการตัดสินออกมาแล้วเขาผิดเขามีความผิดอย่างเงี้ย เราจะยังมีความรู้สึกแบบเชื่อมั่น
ไม่เชื่อค่ะว่าเขาผิด เป็นเราถ้าเป็นเราเรารักเพื่อนเนาะเราก็ เตือนเพื่อน
เรามองแบบในแง่ที่ว่าเราเป็นเพื่อนเราเตือนเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใจพี่
อยากให้กำลังใจคนดีๆเนาะ
อันนี้เจอกันที่ไหน
ในโซเชียลเขาโดนด่าเละน่ะ
อันนี้พี่นกรู้ไหมว่าพี่จะ มา
ไม่รู้หรอกถ้ารู้เขาอาจจะรอ
อันนี้ไปเจอพี่นกที่ไหนคะ
ก็เขามาทำบุญกับบ้านค่ะ
ที่โคราช
ใช่ค่ะ
ทำบุญที่หมู่บ้าน
โอเคแล้ว ขอบคุณมากนะครับจ้าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราส่งเดี๋ยวเราเขาเรียกอะไร
เก็บตังค์ซื้อดอกไม้มา
ใช่ค่ะ
โอ้ยอุตส่าห์วันนี้ไม่ขายของด้วย
บ้านรวมค่ะ
เขาไปทำบุญมาที่ไหนนะครับ
โคราชค่ะที่บ้าน
ค่ะ
อำเภออะไรตำบลอะไรครับ
อำเภอวัดไหนอำเภอ
เวลาร้อน
อำเภอวัดรวมค่ะเขาไปทำหลายที่นะ ใช่เขาไปทำหลายที่แล้วเขาไปทำบ้านพักคนชราแล้วเขาก็ทำค่ะ ก็เลยว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็นิสัยดีแล้ว